ตอนนี้แม่น้อยมาถึง ที่ เป้าที่ แม่น้อยมาทำธุระแล้วนะคะที่ไปรษณีย์ไทย อุดรธานีค่ะแม่น้อยมาถึงแล้วไปทำธุระเมื่อเช้าไปหลายต่อ อันนี้ธุระที่สองเพิ่งจะมาถึง วันนี้คนเยอะมากเลย เยอะจริงๆวันนี้เยอะมาก มาถึงไปรษณีย์ไทยแล้ว เห็นไหมคนเยอะไหม รถลาเต็ม ไปรษณีย์ไทยจังหวัดอุดร คนเยอะมากเลย ดูรถลาจอดเต็ม แม่น้อยมาทำธุระ มาทำธุระที่ไปรษณีย์ค่ะ นะคะนะคะ มามาทำธุระจ้า นี่นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ้านใส่ทอง เราทำธุระอาจจะเสร็จประมาณ ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปที่อื่นอีก ยังยังไม่หมดธุระ ทำอยู่นี่เสร็จ ไปทำอีก วันนี้มีธุระเยอะต้องทำ ไม่รู้จะได้กลับบ้านเร็วไหม ถ้าเจอเขาก็ได้กลับเร็ว เพราะวันนี้ค่ะ แม่น้อยออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วออกมาจากบ้านมาทำธุระที่ ตอนนี้อยู่ที่ไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์ไทยจังหวัดอุดรธานี ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงอาจจะเป็นประมาณ เก้าโมงหรือเท่าไหร่นี่แหละ ถ้าเสร็จเร็วก็ได้กลับบ้านเร็ว ถ้าไม่เร็วก็ไม่ได้กลับ ที่ไปรษณีย์ไทยนะจ๊ะ ถ้าแล้วเร็วก็เร็วเสร็จเร็ว เนี่ยคน โอเคค่ะแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คุณปูน แม่น้อยอุดรสกิจข่าวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ